สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับการแนะนำหนังสือกันอีกเช่นเคยนะคะ และในสัปดาห์นี้เราก็มีหนังสือที่น่าสนใจ เป็นหนังสือเกี่ยวกับจิตวิทยา ในหมวดความคิด ทักษะการคิดค่ะ จะมีเล่มไหนที่น่าสนใจกันบ้าง มารับชมกันเลยนะคะ มากันที่เล่มแรกนะคะ ชื่อเรื่อง 5 ทักษะการคิดฉบับญี่ปุ่น แปลโดยณภัทร หัตถยานันท์ค่ะ หนังสือเล่มนี้ได้พูดถึงแก่นสำคัญของการคิด นั่นก็คือ 8 ขั้นตอนของการแก้ปัญหา และ 5 ทักษะการคิด ซึ่งจะช่วยให้คุณกลายเป็นคนที่คิดอย่างรอบคอบ และแก้ปัญหาได้จากต้นตอในที่สุด เป็นผลงานการเขียนของฮิเดโนริ ชิบาโมโตะ ผู้ซึ่งเคยเป็นเด็กหลังห้อง แถมสอบตกซ้ำซาก แต่ก็สามารถพัฒนาตนเอง จนกลายเป็นนักเขียนโปรแกรมมือฉมัง และเป็น CEO ของบริษัทชื่อดังในญี่ปุ่น ด้วยเทคนิคลับพิเศษในการคิดนั่นเองค่ะ ไปต่อกันที่เล่มที่ 2 กันเลยนะคะ มีชื่อเรื่องว่า ป่านนี้เขานั่งกินไอติมสบายใจเฉิบไปแล้ว แปลโดยกัลปพฤกษ์คงสัตรา สำหรับหนังสือเล่มนี้เป็นภาพเขียนการ์ตูนค่ะ โดยมีเนื้อหาเกี่ยวกับปัญหาความกลุ้มใจด้านความสัมพันธ์ กับผู้คนที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวัน การมีปัญหากระทบกระทั่งกัน แต่ต้องอยู่ร่วมกันกับคนเหล่านั้นในสังคม ในที่เดียวกัน และยังต้องเจอกันบนโซเชียลทุกวันจะทำอย่างไร โดยเฉพาะกับคนที่อยากเป็นที่รักของผู้คน หรือไม่อยากถูกใครเกลียด จะต้องลองอ่านหนังสือเล่มนี้ค่ะ เพราะหนังสือเล่มนี้ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดี และถูกรีทวิตไม่ต่ำกว่า 500,000 ครั้งค่ะ มาต่อกันที่เล่มที่ 3 ค่ะ มีชื่อเรื่องว่า วิธีคิดไร้กระบวนท่า Unstructured เขียนโดยรวิช ชาญอุตสาหะ ทุกคนเคยสงสัยไหมคะว่าทำไมคนเก่งๆถึงมีแต่จะเก่งขึ้น คนรวยก็มีแต่จะรวยขึ้น คนประสบความสำเร็จก็ไม่รู้จะดังไปถึงไหน ผู้เขียนหนังสือเล่มนี้จึงได้สรุปให้แล้วค่ะว่า แค่พวกเขาลงมือทำ และในหนังสือเล่มนี้ก็เป็นการผนึกไอเดียจากความคิดแห่งยุคค่ะ ความล้มเหลวสู่การเรียนรู้ สารพันเรื่องราวที่เรียงร้อยอย่างไร้กระบวนท่า เพื่อเข้าถึงภาวะพร้อมปรับตัวอยู่ตลอดเวลา ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญของทุกชีวิตในโลกยุคนี้ค่ะ ขอเพียงแค่หยิบหนังสือเล่มนี้มาอ่านไปเรื่อยๆจนจบ จากนั้นก็ลงมือทำได้เลยค่ะ เล่มที่ 4 มีชื่อเรื่องว่า The Frame ชนะตั้งแต่ความคิด แปลโดยอาชญาอภิชนางกูล กรอบความคิดเปรียบเสมือนหน้าต่างของหัวใจ ที่จะชักนำเรามองโลกไปทิศทางใดทิศทางหนึ่ง รวมทั้งกำหนดการรับรู้และพฤติกรรมต่างๆในชีวิตประจำวัน แต่ถ้าจิตใจเรานั้นปนเปื้อนไปด้วยความหลงผิด อคติ ความทะนงตน ก็ไม่ต่างจากการมองผ่านบานหน้าต่างที่ขุ่นมัว จนเห็นโลกบิดเบือนไปจากความจริง หนังสือเล่มนี้จึงมุ่งมั่นจดจ่อไปที่เรื่องของจิตใจค่ะ เพราะไม่ว่าเราจะมุ่งมั่นตั้งใจอีกกี่รอบ ผลสำเร็จนั้นก็อยู่ได้ไม่นาน หากเราไม่รู้จักกรอบความคิดค่ะ และเล่มสุดท้ายมีชื่อเรื่องว่า เราทุกคนล้วนมีร้านเวทมนต์อยู่ในใจ แปลโดยนายแพทย์นทีสาครยุทธเดช หนังสือเล่มนี้เล่าเรื่องราวการผจญภัยอันน่าทึ่งของประสาทศัลยแพทย์คนหนึ่ง เพื่อไขปริศนาความโยงใยระหว่างสมองและหัวใจ ตั้งแต่ตอนที่เขายังเป็นเด็ก ซึ่งความเมตตาของคนคนหนึ่งได้เปลี่ยนเส้นทางชีวิตของเขาให้กลายมาเป็นผู้ก่อตั้งศูนย์เพื่อการศึกษาเรื่องความเมตตา และเปลี่ยนเด็กผู้ชายผู้ซึ่งมีชีวิตแหลกสลาย ให้กลายเป็นประสาทศัลยแพทย์ที่โลกยกย่อง หนังสือเล่มนี้จับใจและสร้างแรงบันดาลใจได้อย่างมากมายค่ะ และได้รับการแปลไปแล้วถึง 27 ภาษา ถึงเวลาแล้วที่จะเปิดร้านเวทมนต์ในใจของคุณค่ะ หนังสือที่เราได้แนะนำไปทั้ง 5 เล่มนี้ ก็เป็นหนังสือเกี่ยวกับหมวดจิตวิทยาที่จะช่วยพัฒนาทักษะทางด้านความคิดค่ะ มีให้บริการอยู่ที่ชั้น 2 นะคะ ผู้ใช้บริการสามารถค้นหาเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ library.nrru.ac.th ค่ะ และพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ